นี่คือระบบสัญญาณที่ถูกกองทุน Hedge Fund บนวอลล์สตรีทใช้มานานหลายสิบปี ผู้คิดค้นอินดิเคเตอร์นี้ชื่อว่า ทอม ดิมาร์ก เขาไม่เขียนหนังสือไม่ขายคอร์ส แต่เป็นที่ปรึกษาของกองทุนระดับโลกอย่าง Citadel และ Soros เขาทำแค่อย่างเดียวในการเทรด คือการระบุว่าเมื่อไหร่ที่ตลาดกำลังจะกลับตัว เขาคิดค้นอินดิเคเตอร์ชื่อว่า ที ดี Sequential หัวใจของมันคือเลข เก้า เมื่อแนวโน้มขึ้นหรือลงดำเนินต่อเนื่องถึงแท่งเทียนที่ เก้า อินดิเคเตอร์จะส่งสัญญาณชัดเจนว่าแนวโน้มอาจสิ้นสุดลง และการกลับตัวอาจจะเริ่มขึ้น อินดิเคเตอร์นี้ไม่อาศัยการตัดสินใจแบบอัตวิสัย และไม่ต้องดูรูปแบบแท่งเทียนเลย แต่มันใช้ตรรกะเชิงตัวเลข ในการจับจุดกลับตัวของตลาดอย่างแม่นยำ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าอินดิเคเตอร์นี้มีแนวคิดอย่างไร ดิมาร์กเชื่อว่าตลาดมีจังหวะของมัน ทุกแนวโน้มไม่ว่าจะขึ้นหรือลงจะมีขีดจำกัดของเวลา เมื่อแท่งเทียนเคลื่อนไหวต่อเนื่องโดยไม่มีการปรับฐาน ตลาดจะเข้าสู่ภาวะอ่อนแรงและมีโอกาสกลับตัว อินดิเคเตอร์ ที ดี ใช้กฎการนับพิเศษเพื่อระบุจุดกลับตัวนี้ โดยกฎคือแท่งเทียนต้องขึ้นต่อเนื่อง เก้า แท่ง โดยที่ราคาปิดของแต่ละแท่งต้องสูงกว่าแท่งเมื่อ สี่ แท่งก่อนหน้า ถ้าทำแบบนี้ได้ครบ เก้า แท่ง ก็จะเกิดสัญญาณ ที ดี เก้า แสดงว่าแนวโน้มอาจถึงจุดสิ้นสุดและอาจกลับตัว เช่นตรงนี้ที่เกิด ที ดี เก้า เราจะเริ่มนับจากแท่งนี้เป็นแท่งที่ หนึ่ง ราคาปิดของมันต้องสูงกว่า สี่ แท่งก่อนหน้า แท่งถัดไปก็ต้องสูงกว่า สี่ แท่งก่อนหน้าของมัน ก็จะเป็นแท่งที่ สอง ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนถึงแท่งที่ เก้า ก็จะเป็นสัญญาณว่าแนวโน้มอาจสิ้นสุดแล้ว ถ้าหากเรากลับด้านการใช้งาน เมื่อราคาปิดของแท่งเทียนต่ำกว่า สี่ แท่งก่อนหน้า แท่งนี้ก็สามารถถูกกำหนดให้เป็นแท่งที่ หนึ่ง ถัดมาถ้าราคาปิดยังคงต่ำกว่า สี่ แท่งก่อนหน้า ก็สามารถถูกกำหนดให้เป็นแท่งที่ สอง นับแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงแท่งที่ เก้า จะแสดงว่าราคาอาจลงถึงจุดต่ำสุดและอาจเด้งกลับ บางเวอร์ชั่นของอินดิเคเตอร์จะนับต่อจนถึงแท่งที่ สิบสาม เพื่อยืนยันสัญญาณกลับตัวที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น แต่สำหรับผมแค่แท่งที่ เก้า ก็เพียงพอแล้ว ต่อไปผมจะมาอธิบายว่าในการเทรดเราควรใช้มันอย่างถูกต้องได้อย่างไร ในกราฟนี้ราคาลดลงอย่างต่อเนื่อง และที่แท่งเทียนนี้ปรากฏสัญญาณ ที ดี เก้า และแท่งนี้ก็เป็นแท่ง hammer ด้วย hammer โดยปกติจะมีไส้เทียนล่างยาวและตัวแท่งจริงเล็กมาก ถ้าปรากฏลักษณะนี้บริเวณจุดต่ำสุดของราคา มักจะแสดงว่าราคาอาจจะกลับตัวขึ้น และบังเอิญที่นี่ก็เกิด ที ดี เก้า ขึ้นพอดี เราก็สามารถเข้าซื้อได้เลย ตั้งจุดตัดขาดทุนไว้ที่ราคาต่ำสุดของแท่ง ตั้งจุดทำกำไรตาม Risk Reward หรือรอจนกว่าจะมีสัญญาณ ที ดี เก้า ขาลงปรากฏอีกครั้ง หลังจากนั้นราคาก็เริ่มปรับตัวขึ้น และที่นี่ก็เกิด ที ดี เก้า อีกครั้ง เราก็สามารถเลือกปิดทำกำไรได้ ในกราฟตำแหน่งอื่นก็มี ที ดี เก้า ปรากฏ แม้ว่าราคาจะปรับตัวขึ้นในภายหลัง แต่ถ้าเข้าซื้อทันทีอาจโดนตัดขาดทุน ดังนั้นเราจึงต้องพิจารณารูปแบบแท่งเทียนร่วมด้วย เพื่อประเมินว่าราคาถึงจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดแล้วหรือยัง ตัวอย่างเช่นในกราฟนี้ปรากฏ ที ดี เก้า และแท่งเทียนนี้เป็น Shooting Star โดยปกติจะมีไส้เทียนบนยาวและตัวแท่งสั้นมาก หมายความว่าราคาอาจถึงจุดสูงสุดแล้ว จากนั้นราคาก็เริ่มปรับตัวลง เมื่อ ที ดี เก้า ปรากฏในตำแหน่งอื่น ไม่มีรูปแบบแท่งเทียนปรากฏร่วมด้วย ผมก็ได้รวบรวมรูปแบบแท่งเทียนที่พบบ่อย ถ้ามันปรากฏพร้อมกับ ที ดี เก้า เราก็สามารถเข้าเทรดได้ทันที ตอนนี้ ที ดี Indicator ถูกลบออกจาก TradingView ผมเลยเขียนโค้ดขึ้นมาใช้เอง ซึ่งสามารถใช้งานได้บน TradingView ถ้าคุณต้องการรับ Indicator ตัวนี้ สามารถสมัคร เอ็ม อี เอ็กซ์ ซี ผ่านลิงก์ด้านล่าง และยืนยันตัวตน เค วาย ซี ให้เรียบร้อย จากนั้นส่ง ยู ไอ ดี ของคุณมาให้ผม ผมจะส่งโค้ดเต็มให้และเชิญเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที ดี มีอีกหนึ่งวิธีที่ให้ผลลัพธ์แม่นยำที่สุด ในชาร์ตนี้ราคาลดลงต่อเนื่อง และปรากฏสัญญาณ ที ดี เก้า ที่จุดนี้ แต่ก่อนหน้านี้ไม่มีแนวรับเลย ตรงนี้จึงเป็นจุดต่ำสุดของราคา หลังจากนั้นราคาลดลงอีกครั้งทำจุดต่ำใหม่ และราคาลดลงต่อเนื่องอีกครั้ง สัญญาณ ที ดี เก้า แต่ละครั้ง ล้วนเกิดขึ้นตรงจุดต่ำสุดของราคา และไม่มีแท่งเทียนกลับตัวใด ๆ เกิดขึ้น จึงไม่ควรเปิด long ในจุดเหล่านั้น ต่อมาราคาสร้างฐานใหม่และดีดกลับขึ้นเล็กน้อย หลังจากนั้นราคาลดลงอีกครั้ง แต่คราวนี้ราคายังไม่หลุดจุดต่ำสุดเดิม และ ที ดี เก้า ก็แสดงสัญญาณซื้ออีกครั้งที่ฐานใหม่นี้ เราจึงสามารถเปิด long ได้ตรงนี้ และแท่งเทียนนี้ก็เป็นแท่ง hammer ซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำให้กับกลยุทธ์ หลังจากนั้นราคาพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ที ดี เก้า ที่แสดงสัญญาณขายในจุดนี้ สอง จุด ถ้ามองไปข้างหน้าจะเห็นว่าไม่มีแนวต้านอยู่เลย จึงไม่ตรงตามกฎในการเข้าเทรด ลองดูชาร์ตนี้อีกครั้ง มีสัญญาณ ที ดี เก้า ปรากฏตรงนี้ ราคาขยับขึ้นเล็กน้อยแล้วเริ่มปรับตัวลง แต่ราคายังไม่หลุดจุดต่ำก่อนหน้า ดังนั้นเมื่อ ที ดี เก้า ปรากฏขึ้นเราสามารถเข้า long ได้ หลังจากนั้นราคาก็เริ่มปรับตัวขึ้น ตรงนี้ปรากฏ ที ดี เก้า สำหรับการ short แต่ราคาทะลุแนวต้านก่อนหน้าไปแล้ว ตรงนี้มี ที ดี เก้า ปรากฏอีกครั้ง ราคาทำจุดสูงไว้ก่อนหน้าตรงนี้คือแนวต้าน และราคาก็ไม่สามารถทะลุจุดสูงเดิมได้ เราจึงสามารถเปิด short ที่จุดนี้ ราคาปรับตัวลดลงหลังจากนั้น ผมเชื่อว่า ที ดี เก้า ควรใช้เป็นเครื่องมือเสริม หากใช้บนกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงหรือกรอบ day มันมักจะช่วยระบุจุดกลับตัวของราคาบนยอดและฐานได้ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับใช้หาสัญญาณเข้าใน time frame เล็ก หากคุณมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน